Tee funny ภูมิใจเสนอ A Dusty Trip the Movie ล่าโบสถ์แวมไพร์สีชาด ให้เสียงภาษาไทยโดย ผมเองฮะ คุณเทียน
ไม่ค่อยดีเลย
เออ เข้าไปอยู่ในรถรอดีกว่าเฮ้ยกูไม่อยากสร้างปัญหา
เดี๋ยวกูขอไปสำรวจกัน
เดี๋ยวพายุเข้านะลีโอมึงจะตายเลยเพื่อน
เฮีย พูดงี้ได้ไง เอ็ม เราก็เพื่อนกันนะ
เอออะไร
เพื่อนพายุมา เดี๋ยวฟ้ามันจะผ่ารถ ยังไม่ได้ทำ
ไอ้บอกว่าโชคดีว่าตบปากนี่
ไม่ลีโอมันไปนู่นนี่มันเลยฟ้าผ่า
อ๋ออุ้ยเหี้ย
โอ้เฮลมีพี่
เอาเฮียนั่งข้างกูเนี่ย
นี่
โอ้เชี่ย
ห้ามเอามอเตอร์เข้าแต่แต่มอเตอร์พัง เก็บไปเลยว่าเออเดี๋ยว
สมสมจริงมากเลย
มึงรู้เลยไหม
ปิดประตูก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำเดี๋ยวน้ำเข้า
ไอ้กันจอก
เฮ้ย
ไอเจ็ดดากอนออกมา
กูเข้าไป
วายเย็ดดากอน
เราเราไม่ต้องใส่อุปกรณ์ โอเคเลยบาริโอตาย
ไม่
เข้าบ้านดีกว่า ทุกคนครับอยู่ในบ้านครับ ทุกใครมันปิดที่อะไร
ไหน
โอ้ดูมันปิดดิ ไอ้โอไม่บอกเอากูเข้าไปตุ่ม
เลยนะ
เอามันกลับมาแล้วมันจะดึงประตูออกส้นตีนอะไร
เอากูเข้าไป
เล่นกี่ครั้งก็ได้แต่เหี้ยเล่นกลับมา มึงไม่เชื่อกู
แล้วกูว้ามา
เออไอ้นี่ยังไม่ได้เข้ามาเลยโน่ใจเย็นดิ
ไปเลยไป
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเพื่อนโดนพายุบินหาย
เอากูเข้าไป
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 ขอให้เราเจอโบสถ์นะครับ
ใครก็ได้เสียจอดีเลย
เดี๋ยวจอยเดียวอ่ะ
โบสถ์มันจะอยู่หลักพันกว่า มันจะหลักพันขึ้นอ่ะ
เราเจอด้านซ้ายครับ เจอจุด
ลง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 
ไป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 
เปิดประตูหลังแล้วเปิดประตูหลังแล้วพร้อมรักพร้อมรักเปิดประตูหลังแล้ว
เฮ้ยเอา
เอาเด็กเลย
อย่าให้กูรู้นะใครขับอย่าให้กูรู้นะใครขับอ่ะไอ้เหี้ย
มีผู้ต้องหาอยู่ในบ้านประมาณสองคน
ไอ้ดนแค่
อ๋อนึกว่าเด็ก
เหี้ยอะไรเลยมึงไปดีกว่าไปไม่มีเหี้ยอะไรเลยไป
โอ้ยรถเครื่องรถเครื่องเด็กแว้นเด็กแว้นเด็กแว้น
เอาเพื่อน
อะไร
อ้าว
เอ้าอะไร
ไปแล้วเออ
อย่าบอกนะว่า
อุ้ย
ไอ้นิกโดนลักพาตัว
อ้าว
เอ้า
เอา
โอ้ยแสงอาทิตย์ก็สว่างเก
เอานิกิ
น
You are my sunshine, my only sunshine.
เอานิกมึงอยู่ไหนวะนิก
กูกลับดาวกูไปแล้ว
กูบอกแล้วจะมีคนเสียสละ
อะไรนะ
กูกลับดาวกูไปแล้ว
เอาตายเล
ขึ้นเลยไว้เลย
ย
มอเตอร์ล่วงเพื่อน
ฮะ เฮ้ยอะไรอะไร
มอเตอร์ล่วง
เสียงลมอะไรวะ
อะไรวะไอ้นนท์โดนอะไรวะ
เรื่องราวมันเริ่มเมื่อตอนที่พบเครื่องบินเอเลี่ยนประหลาด
กูแปลงร่างแล้วว้าย
นนไปงาน
โอ้
กูแพ้เชื้อ
เอาไอ้เจ้าไอ้เจ้าไอ้เหี้ย
เอ้ยอย่ามาแพ้อย่ามาแพ้อันนี้เอ้ยเอ้ย
กูแพ้กูเว้ย เฮียกูจะแปลงร่างกูจะกลายเป็นแบทแมน
ไอ้เหี้ยช่วยด้วยมอเตอร์ล่วงไอ้เหี้ยมอเตอร์แม่ง
โอเคใส่แล้ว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 
เออใส่ยังใส่ยังไปไปไป
ต้องดัง
โอ้กูติดเลยเนี่ย เกือบละ
โอ้ย
เอ็มอะ
ไอ้เหี้ยญาติไอ้นิกแน่เลยสัตว์
อะไรวะ
ไอ้นนท์
ได้วะ
กูหันหลังมา โอ้ยเหี้ยเขียวอยู่ข้างกูนี่
ปิดประตูปิด
ไอ้เหี้ยตัวกูเป็นไงวะตัวมันเขียวเหรอ
ตัวแม่งเขียวอ่ะ คือตอนนี้แม่งแบบแฟนตา
เขียวไง
ไม่มีฟองด้วยอ่ะเหี้ย
ไอ้เหี้ย เขียวเลย
มึงซ่ามากเหรอวะ
<laughs>
<laughs> กูก็พอตัว
แม่งตาเลยตอนเนี้ยเหี้ย
กูก็พอตัว
ก็ตัวเออ
มาซ่าอะไรตอนนี้วะ
เหี้ย